สวัสดีครับ พบกับ Car of No กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไร เชิญรับฟังกันได้เลยครับ ระบบวาล์วแปรผัน ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล หรือเครื่องยนต์เบนซิน ตัวแปรที่สำคัญที่ทำให้เครื่องยนต์มีกำลังงานได้เต็มที่คือ อากาศ ที่ป้อนเข้าไปในห้องเผาไหม้ก่อนที่จะมีการจุดระเบิดที่ห้องเผาไหม้ เครื่องยนต์จึงต้องมีลิ้นปิดเปิดให้อากาศเข้าอย่างเหมาะสม แรกเริ่มเดิมทีนั้น เครื่องยนต์ก็จะมีแค่สองวาล์วต่อหนึ่งสูบ และมีเพลาราวลิ้นควบคุมเพียงหนึ่ง ถ้าต้องการให้มีกำลังมากขึ้น ก็ต้องเพิ่มขนาดความโตของลูกสูบ เพิ่มจำนวนลูกสูบ มีการใช้เครื่องอัดอากาศ ไม่ว่าจะเป็นเทอร์โบชาร์เจอร์ หรือคอมเพรสเซอร์ เพื่อให้อากาศป้อนเข้าห้องเผาไหม้ได้มากขึ้น แต่การใช้เครื่องอัดอากาศก็ได้ผลในระดับหนึ่ง คือได้ผลดีในรอบสูงๆ แต่รอบต่ำๆ เครื่องอัดอากาศจะมีผลน้อยมาก การเพิ่มวาล์วในแต่ละสูบจาก สอง วาล์ว เป็น สาม วาล์ว เป็น สี่ วาล์ว หรือ ห้า วาล์ว เช่นกันที่ได้ผลในระดับหนึ่ง จนโลกของระบบอิเล็กทรอนิกส์พัฒนามากขึ้น มีการใช้ระบบหัวฉีด มีอุปกรณ์วัดปริมาณอากาศ ตามด้วยอุปกรณ์ควบคุมรอบเดินเบาของเครื่องยนต์ ที่รู้จักกันทั่วไปว่า ไอ เอส ซี หรือว่า Idle Speed Control หรือปีกผีเสื้อ แต่การควบคุมอากาศ หรือส่วนผสมของน้ำมันกับอากาศก็ยังมีขีดจำกัด เพราะระยะทางหรือระยะเวลาของการปิดเปิดลิ้น ถูกกำหนดไว้อย่างตายตัว ด้วยรูปแบบของเพลาลูกเบี้ยวที่เพลาราวลิ้น หรือกล่าวง่ายๆว่า รอบจะช้าจะเร็ว อากาศที่ถูกป้อนเข้าไปก็ได้เท่านั้น อย่างไรก็ตาม ส่วนผสมของน้ำมันกับอากาศ ในเครื่องยนต์สันดาปภายใน จะมีค่าตายตัว เช่น ในเครื่องยนต์เบนซิน อัตราส่วนผสมที่เหมาะสมก็คือ สิบสี่ต่อหนึ่ง และในเครื่องยนต์ดีเซล จะอยู่ที่ ห้าสิบต่อหนึ่ง โดยประมาณ ก็หมายความว่าถ้าอากาศเข้าไปในห้องเผาไหม้ ไม่ว่าจะมีเครื่องช่วยหรือไม่ ไม่ว่าจะเป็นรอบสูงหรือรอบต่ำ ส่วนผสมตายตัว ระยะการปิดเปิดลิ้น เพื่อให้ส่วนผสมไปจุดระเบิดตายตัว สิ่งที่ได้คือ ถ้าเครื่องยนต์มีแรงดี การสิ้นเปลืองน้ำมันก็จะมีสูง หรือลดอัตราส่วนการสิ้นเปลืองได้ แรงก็จะตก Honda จึงได้พัฒนาระบบวาล์วปิดเปิด ให้แปรผันตามความเร็วที่เครื่องยนต์ต้องการ โดยใช้กลไกของกระเดื่องกดวาล์วและลูกเบี้ยวเป็นตัวบังคับ การใช้ระบบแปรผันของวาล์วก็เพื่อให้ลิ้นไอดีเปิดได้นานขึ้น เมื่อเครื่องยนต์ต้องการปริมาณอากาศมากขึ้นในรอบสูง หรือปิดเร็วขึ้นในเครื่องรอบต่ำ โดยคงอัตราส่วนผสมของน้ำมันกับอากาศไว้ที่ สิบสี่ต่อหนึ่ง โดยประมาณ นับว่าระบบวาล์วแปรผันของ Honda ที่เรียกว่า วี เทค จากการประสบความสำเร็จของระบบแปรผันวาล์ว ไอ ดี ก็พัฒนาต่อมาทั้งวาล์ว ไอ ดี และวาล์วไอเสีย ที่เรียกว่า ไอ วี เทค ความสำเร็จของ Honda ทำให้ค่ายผลิตอื่นๆ พัฒนาระบบวาล์วแปรผัน พัฒนาระบบหน่วงเพลาราวลิ้นทั้งเพลาให้ควบคุมการปิดเปิดของลิ้นได้ตามความต้องการ โดยแต่ละค่ายก็มีชื่อเรียกกันหลากหลายที่โดดเด่น และที่คนใช้รถนั้นจำกันได้ก็คือ วี วี ที ไอ ของ Toyota ระบบนี้เป็นระบบที่ไม่ยุ่งยากซับซ้อนเท่ากับ วี เทค ที่เพิ่มชิ้นส่วนการบังคับมากมายมาหลายชิ้น วี วี ที ไอ เพิ่มชิ้นส่วนเข้าไปหนึ่งชุดที่เพลาราวลิ้น โดยใช้แรงดันน้ำมันเครื่องเป็นตัวสั่งการ สรุปกันได้ว่าระบบวาล์วแปรผันที่ใช้กับเครื่องยนต์ในปัจจุบันมีด้วยกันอยู่สองแบบคือ แบบที่เล่นกับกระเดื่องวาล์วหรือ วี เทค ของ Honda หรือ MyWay ของ Mitsubishi และแบบที่เล่นกับเพลาราวลิ้นโดย Toyota เรียกว่า วี วี ที ไอ ถ้าวัดเอาประสิทธิภาพตรงบรรทัดสุดท้ายแล้ว กล่าวกันว่า วี เทค ให้ประสิทธิภาพที่ดีกว่า วี วี ที ไอ นิดหน่อย แต่ วี เทค มีชิ้นส่วนที่ละเอียดและซับซ้อนยุ่งยากมากกว่า ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่